กราบสู่บ้านครับกลับมาเจออีกครั้งกับการแกะกล่องสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ iQOO นะครับนั่นก็คือ iQOO 12 ตบมือ iQOO เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ลูกของ vivo นะครับแต่ว่ามีจุดเป้าหมายที่ต่างกัน ถ้าเป็น vivo นะครับก็จะเน้นกล้องนะครับจะเน้นเรื่องของเสียงเรื่องของดีไซน์แบบที่มันแบบบางๆเบาๆ แต่ iQOO เนี่ยนะครับตั้งใจทำมาเพื่อชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะมัน contrast กันมากกับ vivo นึกออกปะแล้วก็ผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ซื้อ iQOO มาเล่นเนี่ยก่อนที่เขาจะเปิดตัวในไทยซะอีก เรียกว่าตั้งแต่เขาเริ่มก่อร่างสร้างตัวแบรนด์ iQOO ขึ้นมาเนี่ยผมกับพี่แพมก็ซื้อมาเล่นกันแล้ว เพราะว่า iQOO เนี่ยเขาได้สิทธิ์เป็น premium partner กับ BMW Motorsport ถ้าเกิดว่าติดตามกันมานานจะรู้อยู่แล้วว่าผมกับพี่แพมเนี่ยคลั่งไคล้ BM มากๆ แล้วยิ่งเป็นแบรนด์ vivo ซึ่งผมกับพี่แพมก็ชอบอีกหนักเลยทีนี้ มาดูหน้าตาตัวกล่องน้องเขานิดนึงดีกว่านะครับ iQOO 11 กับ iQOO 12 ผมว่าหน้าตากล่องน่าจะไม่ต่างกันนะ หรือผมจำไม่ได้แล้วอาจจะคล้ายๆกันทรงเนี่ยประมาณนี้เลยอาจจะเปลี่ยนแค่ลายข้างหน้านะครับแต่ว่าปีนี้เหมือนเขาจะทำให้มันมินิมอลมากขึ้น ผมได้มา 2 เครื่องนะเป็นสี Alpha Black แล้วก็สีขาว Legend ซึ่ง 2 สีนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีของรถ หรือว่าสีของโลโก้ BMW M Motorsport ด้วยเช่นเดียวกัน BMW Motorsport Premium Partner ว่าสั้นนะครับ แล้วก็มีโลโก้ BM แปะอยู่ด้วยนะครับ นี่คือโลโก้ที่เราชื่นชอบแล้วก็รักแล้วก็คลั่งไคล้ในแบรนด์เขามากๆเอาขาว Legend ก่อนดีกว่า มา ไปฮะเฮ้ย เหมือนไอ้ตรงที่ดึงสลักอ่ะเขาทำร่องไว้ให้นิดนึงแล้วเว้ย ดูดิตะเกียบผมแงะมาปุ๊บคือผมดึงได้เลย เฮ้ย ผมว่า iQOO เขาต้องมาดูคลิปแกะกล่องผมแน่ๆเลย แล้วเขาแบบไปบอกดีไซเนอร์เฮ้ยไปดูไอ้คนไทยคนนี้ที่มันแกะกล่องโบบะเนี่ยทำร่องให้มันหน่อยอะไรเงี้ย เออ นี่ ตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ สีขาว Legend iQOO 12 นะครับ สวยงามมาก แล้วก็มีเลนส์กล้องเป้งๆ อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เครื่อง อุปกรณ์ข้างในครับ นี่ <laughs> คุณ เราซื้อมาเพื่อการนี้นะฮะ ข้างหน้านี้ก็คือรถ BMW น่าจะเป็นตัวแข่ง M3 หรือไม่ก็ M4 นะครับ Competition นะ ตรงนี้เป็นเข็มจิ้มซิม ด้านหลังมี letter อะไรสักอย่างว่าแบบบอกรักกันอะไรเงี้ย เอาไม่มีนะครับ มีรถที่ iQOO เนี่ยเขาได้ไปเป็นสปอนเซอร์หลักของรถคันนี้ในการแข่ง GT3 หรือ GT4 นี่แหละนะครับ นี่ M4 เห็นไหมหล่อมากนะครับ หล่อมาก อุปกรณ์ด้านในนะครับก็ให้มาเป็นเคสใสนุ่มนิ่มแบบนี้ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวสายชาร์จ สายชาร์จตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ C to C แล้วก็อะแดปเตอร์ครับ เปลี่ยนมาเป็นขาบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ 120 วัตต์นะครับ ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าเราจะได้ 100 วัตต์หรือเปล่านะครับ ไม่ครับ ได้ 120 วัตต์ เอาเรื่องว่ะ แล้วก็ขาครับ จะเป็นขาแบบขายาวอ่ะ ใส่ลงไปแล้วเนี่ยครับ มันจะล็อกแน่นหนากว่ามากๆ แล้วก็ป้องกันไฟดูดเวลาดึงปลั๊กออกด้วย ก๊อกในการจ่ายไฟ 65 วัตต์ 120 วัตต์ 36 วัตต์ 45 วัตต์ 100 วัตต์ คือได้หมดเลย แล้วก็ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณจะไปใช้งานชาร์จพวกโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยที่มันกินไฟเยอะๆ ใช้งานได้เลยนะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณจะได้หลังจากซื้อ iQOO 12 ไป 1 ตัวเครื่อง 2 สายชาร์จ 3 หัวชาร์จ 4 เคส 5 ฟิล์ม 6 คู่มือบัตรรับประกัน 7 เข็มจิ้มซิม ซ่อนอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่คือของทั้งหมดที่คุณจะได้นะ กับราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวในไทยนะครับ แกะมาเล่นกัน แต่สีขาว Legend ผิวด้านหลังจะมีความแบบมนๆนิดนึงแล้วก็เฟรมเครื่องเนี่ยจะเป็นแท่งๆเลยนะครับถ้าลองสังเกตดูเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแท่งเหลี่ยมๆเลยตรงขอบกลึงมนมาให้ไหมกลึงมนมาให้นิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากมายนะจุดหนึ่งก็คือที่ผมชอบคือตรงเนี้ยจุดที่มันผ่านเฟรมเครื่องเหลี่ยมๆมาแล้วมันจะมาโดนฝาหลังตรงเนี้ยเขาจะเหลาไว้ให้เว้ยเลนส์กล้องนูนมานิดเดียวครับไม่ได้นูนมาเยอะถ้าลองสังเกตตรงกล้องบนเนี่ยเห็นไหมนูนมานิดเดียวนะครับนิดเดียวเลยแล้วก็มีการใส่เหมือนคล้ายๆกับ bezel ที่เป็นหยักๆๆๆจากพวกนาฬิกาหรูอะไรเงี้ยเอามาใส่ไว้ให้มีเลนส์กล้องไว้ทั้งหมด3ตัวซึ่งอยากจะบอกก่อนนิดนึงว่าเมื่อก่อน iQOO เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้เน้นกล้องเลยแต่รอบนี้ผมอยากจะบอกให้ว่ากล้องแม่งจัดจ้านทุกเลนส์อัปเกรดทุกเลนส์อัปเกรดถึงขั้นที่ว่าผมใช้คำนี้ได้เลยนะน้องๆ X Series ของ vivo ตรงนี้เป็นไฟแฟลชนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเขียนไว้ว่า Ultra Sensing ระยะเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่ 15 นะ 15 ก็คือเลนส์ Ultra Wide มากๆจนถึงระยะ 70 โอ้แสดงว่าไกลมากเลยนะเลนส์ซูมเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ซูมได้ไกลสุดครับ 100x โอ้ 100x เลยนะถ้าเกิดเรามองเข้าไปตรงนี้เราจะเห็นเลยว่านี่คือกล้อง Periscope มือถือเล่นเกมจะเอากล้อง Periscope ไปทำอะไรแต่ให้มาแล้วไม่ได้โหดแค่ Periscope ครับโหดทุกเลนส์เดี๋ยวมาคุยกันความบางบางมากแล้วก็ตรงนี้ครับเขียนว่า Fascination meets Innovation คู่กับแถบสีของ BMW ก็จะมีสีน้ำเงินสีดำแล้วก็สีแดงตรงตูดชาร์จตรงนี้ก็จะมีลำโพงมาให้ซ้ายขวาบนล่างนะแล้วก็จะมีพอร์ต Type C มีถาดใส่ซิมปุ่มจะอยู่ฝั่งด้านขวามือหมดเลยจะมีปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียงด้านหน้าที่เราเห็นตรงนี้ครับจอเนี่ยเป็นจอ flat นะสายเล่นเกมรู้กันว่าจอ flat นี่คือแบบสวรรค์มากๆเพราะมันไม่ต้องมีแบบความ curve ให้เราแบบแตะแล้วมันลั่นง่ายอ่ะอันนี้ไม่เป็น iQOO เข้าใจเกมเมอร์อย่างแท้ true จริงๆแล้วก็เหมือนปีนี้เขาก็เป็นสปอนเซอร์แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ในการแข่งขัน e-sport จริงๆด้วยนะแต่ผมจำชื่อเกมไม่ได้ละนะครับที่เมืองนอกนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกันก็ตรงนี้เจาะรูไว้ตรงกลางนะครับมีการติดฟิล์มมาให้เลยจากโรงงานดีมากอันนี้ดีมากอ่ะเปิดเครื่องหน้าตา UI คือเหมือน vivo มากครับโอ้โหมอเตอร์สั่นเชี่ยโคตรดีมอเตอร์สั่นคือมือถือ gaming เลยครับตำแหน่งสแกนนิ้วอย่าใต้ ตำแหน่งสแกนนิ้วอยู่ถัดลงมาข้างล่างเยอะมากเลยนะอันนี้ผมไม่ค่อยชอบนะผมบอกก่อนนะครับสแกนนิ้วควรจะอยู่ถัดขึ้นไปข้างบนมากกว่านี้อีกเวลาแบบจับอย่างเงี้ยยิ่งแบบพวกจอใหญ่ๆ 6.78 อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสหล่นได้นะครับ vivo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไว้ใจเรื่องสแกนนิ้วได้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งสแกนนิ้วใต้จอเพราะเขาเป็นแบรนด์แรกที่ทำสมาร์ทโฟนที่สแกนนิ้วใต้จอขายได้จริงอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยแหละเขาเป็นผู้นำเลยนี่เป็นไงเป็นไงนี่คือเอกลักษณ์ของ iQOO อีกเช่นเดียวกันนะครับ Wallpaper เวลาเราเปิดมาเนี่ย iQOO จะเป็นแบบนี้เลยเว้ย จะมีความแบบ BMW อ่ะ เพราะเขาได้เป็น Premium Partner กับแบรนด์ที่แบบไม่ได้ไปจับมือกับใครง่ายๆ อย่าง BM อะคุณ เขาก็เลยมีความ proud มั้ง ก็เลยใส่เข้ามาให้ด้วย สิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณเห็นก่อนเลยคืออะไรรู้ป่ะ refresh rate ครับ คุณดู refresh rate ที่คุณตั้งได้ Auto มาตรฐานก็คือ 60 หรือจะเป็น 144 Hz แสดงว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีจอ 144 มาให้ คนที่เล่นเกมบางคนเนี่ยนะครับเขามี response ตาที่ไวมากๆ ดังนั้นจอ 120 เนี่ยเอาเขาไม่ลง เขาต้องใช้จอ 144 FunTouch OS 14 นะครับ เป็น Android 14 เรียบร้อยแล้วนะ spec โดยคร่าวๆของ iQOO 12 มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.78 นิ้วนะครับ ความละเอียด 1.5K refresh rate เป็น 144 Hz นะครับ CPU ที่ให้มาครับ Snapdragon 8 Gen 3 RAM ที่ให้มาสำหรับตัวท็อปที่ผมเล่นอยู่นี้ก็จะเป็น RAM 16 GB แบบ LPDDR5X Storage ครับ 512 GB ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยครับ เท่านี้คือจบแล้ว กล้องหน้าให้มาเป็นความละเอียด 16 ล้าน เป็นกล้องหน้าตัวเดิมที่ใช้มาอย่างยาวนาน เพราะว่า iQOO ไม่เน้นกล้องหน้านะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นกล้องด้วยครับ แต่ว่ารอบนี้กล้องหลังจัดเต็มมาก ตัวเลนส์กล้องหลักเนี่ยนะครับเป็นความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เป็นเซนเซอร์ VCSOV 50H ขนาด 1/1.3 นิ้วนะครับ รูรับแสง f 1.69 มีกันสั่น OIS มาให้ ให้กล้อง Ultra Wide มา 50 ล้าน มุมมองกว้าง 119 องศา f 2.0 มีโหมด Super Macro ระยะ 15 มิลลิเมตรหรือประมาณเซนครึ่ง ซึ่งถือว่าใกล้มากนะครับ และไฮไลท์เลยครับ เลนส์ Periscope 64 ล้าน f 2.6 มีระบบกันสั่น OIS Optical 3 เท่า เซนเซอร์ซูมอีก 10 เท่า ดิจิตอลซูมอีก 100 เท่า และรองรับโหมด tele macro ที่ 70 มิลลิเมตรโคตรตึง ถ่ายวิดีโอได้ 4K 60 และกันน้ำกันฝุ่น IP 64 นี่คือ spec ของเขาที่ฟังแล้วแบบเชี่ยนี่มันมือถือเล่นเกมจริงปะวะทำไมพี่ให้กล้องนี่มันโหดขนาดนี้มา นี่มันกล้องเซตเดียวกันเลยนะครับ กับพวก X100 การเชื่อมต่อไร้สาย NFC มีมาให้ Bluetooth 5.4 Low Energy Lossless aptX HD มีมาให้ Wi-Fi 7 ตัวมันรองรับ แต่ว่าประเทศไทยนะครับมันรับได้แค่ Wi-Fi 6E เพราะว่าโดนจำกัดทางข้อกฎหมายแล้วก็คสช.เขาว่ามาแบบนั้น เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วกัน เพราะว่านี่คือ UI ใหม่นะครับเป็น Android 14 เรียบร้อยแล้วนะครับ FunTouch OS 14 เนี่ยนะครับให้โอกาสเราในการปรับแต่งแล้วก็ให้ความเสถียรให้ความปลอดภัยให้ความ smooth มากขึ้นลำโพงของน้องเขาเป็นยังไงบ้าง โห ผมว่าความดังของลำโพงอะอยู่ในระดับกลางๆ แต่ว่ามิติอะดีมาก ตอนนี้มันเล่นเครื่องเสียงอะครับ ปกติแล้วเนี่ยเสียงแหลมจะต้องบาดหูแล้วใช่ไหมอันนี้เสียงแหลมค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ stage เนี่ยกว้างมากนะครับน่าสนใจนะครับ น่าสนใจ คือที่ผมต้องมา test ลำโพงเนี่ยนะครับไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นเกมความดังอะไม่เป็นไร แต่ว่าเราต้องการแยกเสียงซ้ายขวาได้ ไอเนี่ยผมว่าแยกเสียงซ้ายขวาได้ดีมากเลย คือมันแบบ stage มันกว้างอะอีกหนึ่งอย่างก็คือโหมด Monster โหมด Monster ของ iQOO เขาจะเร่งประสิทธิภาพทุกอย่างขึ้นมา มันเหมือนกับเราไปแข่งในสนามอะแล้วเราจะโมให้มันแรงที่สุดอะครับ คุณมากดเปิดโหมด Monster ตรงนี้ได้เลย มันจะมีโหมดเกมอยู่แล้วนะ คุณลองสังเกตดูนะ จะมีโหมด Ultra Game Mode อยู่แล้ว กดเปิดปุ๊บ มันก็จะสามารถ custom นู่นนี่นั่นได้นะครับ ให้ความช่วยเหลือ ปิดกั้นการแจ้งเตือน ดูอัตรา frame rate อุณหภูมิที่ปรับได้นั่นนู่นนี่ นี่ มันจะมีระบบสั่น 4 มิติสำหรับเกมอยู่ ถ้าเราติดตั้งเกมที่มันรองรับนะครับ เช่นพวก PUBG พวกเกมแข่งรถอะไรเงี้ย มันจะมาอยู่ในนี้ แล้วมอเตอร์สั่นที่มันทำมาครับ มันจะมา sync เข้ากับมอเตอร์สั่นนี่แหละ แอปมันจะมีควบคุมอยู่แล้ว อ่ะ ลองกล้อง ลองกล้อง กล้องหน้า 16 ล้าน โอ้โห เพิ่งเห็นกล้องหลัง มี preset ถ่ายรูปมาให้เนี่ย 5 เซตเลยนะ 0.6 1 2 3 และ 10 ไกลสุด 100 พร้อมกับมีตัว mark มาให้ด้วย ตัว mark ว่าแบบถ่ายอะไรอยู่เงี้ย เห็นไหมเดี๋ยวไปดู กล้องหน้าก่อนดีกว่า กล้องหน้า 16 ล้านตัวเดิม โอ้โหโคตรสวยหุยตึงมากอ่ะ คุณดูเอฟเฟกต์ที่ปรับได้อะคือมันแต่งหน้าได้คุณ ปรับความงามได้ ย้ำอีกทีนะครับว่านี่คือทำมาเพื่อสายเกมเมอร์ <laughs> แต่ดูมันทำตัวดิ คือแบบเหมือนซื้อ vivo ที่มันเล่นเกมได้ดีมากๆมาตัวหนึ่งอะรูรับแสงอะปรับสัก f2 แล้วกันนะ คุณดูคุณภาพเองแล้วกันนะโอ้โห อย่างเอานะครับ อย่างเอาดูความเนียน คือเนียนในแบบของ vivo อะแต่ว่ายังได้ความคมในแบบที่ผู้ชายต้องการอยู่อะดูดิ คือกล้องหน้า character เขาเนี่ยนะครับแม้ว่าเซ็นเซอร์ที่ให้มาเนี่ยจะไม่ได้โหดมากนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นลูกของ vivo ซึ่ง vivo มันเป็นคนที่เก่งเรื่องของการถ่ายรูป portrait มากๆเนี่ยครับหมวดลูกเล่นหรือว่าสีสันที่ออกมาคือแบบใช่เลยครับ สวยงามมากนะครับวิดีโอกล้องหน้าครับ Full HD 30 แน่นอน สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ iQOO 12 ไม่มี auto focus อยู่แล้วนะครับ เป็น fix focus แต่ว่าเหมือนกล้องหน้า vivo เลยครับ เหมือนมากนะครับอ่ะลองดูลองดู
สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ iQOO 12
เก็บเสียงโคตรดี
แต่ว่า ภาพคือแบบคมกริบมาก แล้วก็สีสันบนใบหน้าครับ ถ้าลองสังเกตดูนะ มันจะมีความแบบ healthy มากๆอ่ะ
ดูดินะดูสีหน้า เห็นไหม
นะ
จะมีความแบบหวานอมชมพูในแบบของ vivo อ่ะ <laughs> แต่มันไม่ควรอยู่ในมือถือ gaming ไง ถามว่าดีไหมดีอยู่แล้วนะครับ ดีอยู่แล้วแต่ว่าแค่ว่าไม่ชิน สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าที่เป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ลองดูข้างหลังผมที่มันเบลอไป เดี๋ยวให้ดูความเนียน
สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอกล้องหน้าที่เป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ลองดูข้างหลังผมที่มันเบลอไป
เอาเรื่องว่ะ คุณดูนะเดี๋ยวผมเบลอไปดูเห็นไหมเบลอหมดเลยอะนี่เบลอโดยซอฟต์แวร์นะเชี่ยโคตรเก่งสำหรับกล้องหน้านะ ผมให้ผ่านในการถ่ายรูปกล้องหลัง เดี๋ยวลอง ultra wide ให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง โอ้โห ultra wide กว้างมากนะ แล้วก็ ถ่าย macro ได้ใกล้มาก อันนี้คือ ultra wide นะ ความกว้างเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆ แต่คุณภาพเนี่ยถ้าเทียบกับ iQOO 11 ปีที่แล้ว คนละโลกเลย เทียบไม่ได้เลย ปีที่แล้วมันแค่ 8 ล้าน noise ขึ้นระยิบระยับมากอ่ะคุณดูแสงมุมๆ noise ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเลย และการ auto focus ครับ ใกล้สุดนะ ประมาณเซนครึ่ง ซึ่งก็ถือว่าใกล้มากกว่ามาตรฐานที่อยู่ที่ประมาณ 3-4 เซน บอกเลยว่าแจ่มเลนส์ ultra wide ตัวนี้สาย ultra wide คนชอบ อีกอันนึงเลนส์หลักแล้วกันถ่ายแว่นก็ได้อะเดี๋ยวผมคุณลองดูนะ ผมถ่ายอยู่ในระยะประมาณสักฟุตหนึ่งได้ไหมประมาณครึ่งฟุตมั้งหรือไม่ก็ฟุตหนึ่งอะประมาณเนี้ย แล้วคุณดูการเบลอฮะ คือทุกอย่างที่หลุดออกไปจากกรอบแว่นเนี่ยเบลอเป็นวุ้นหมดแล้วอะนั่นคือเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่มากนะครับ1ต่อ 1.3 นิ้วอะโหแล้วคุณดูความคมเชี่ย โคตรเอานะครับโคตรเอานี่คือสุดแล้วของกล้อง gaming phone แล้วก็มีระยะ 2x ซึ่งน่าจะ crop มาจากเซ็นเซอร์หลักนะคิดว่านะ 3x นะครับน่าจะใช้เลนส์ซูม ประเด็นคือ 3x ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับหรือว่าเลนส์ tele ตรงเนี้ยโฟกัสระยะใกล้ได้ด้วยนะ คือ vivo เนี่ยจะเป็นแบรนด์น่าจะเป็นแบรนด์เดียวเลยมั้งที่มีการถ่าย macro ด้วยเลนส์ ultra wide และเลนส์ tele เขาเรียกว่า tele macro เดี๋ยวผมลองถ่ายอันนี้ให้ดูแล้วกัน เชี่ยคุณภาพเกินไปว่ะ คือตกใจเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เลนส์ tele เลยนะครับในชีวิตประจำวันเป็นหลักนะส่วนใหญ่ผม ultra wide ล้วนแล้วคุณดูนี่คือมือถือเล่นเกมครับถ่ายมาจากไอ้ขนปุกปุยตรงเนี้ยแล้วมาเป็นแบบเนี้ยเกินไปจริงๆใครจะหาว่าอวยตามสบายนะฮะแต่คือผมเป็นคนที่ใช้ iQOO มาตลอดแล้วก็เห็นพัฒนาการเข้ามาเรื่อยๆจนมาถึง gen เนี้ยที่ต้องยอมรับเลยว่าแบบเรื่องกล้องอ่ะคือ point ขายของเขาแล้วอ่ะเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อนคือความแรงราคาความร้อน spec อะไรเงี้ยแล้วไกลสุดได้ 100x พร้อมกับมีตัวช่วย auto focus ช่วยในความหมายคือแบบนี้บางทีเราซูมไกลมากเนี่ยเราไม่รู้เรากำลังซูมอะไรอยู่เห็นร่องซิปไหมแล้วคุณดูสิ่งที่มันทำได้เชี่ยโคตรเอานะครับโคตรเอาย้ำเลยว่าแบบสุดจริงเดี๋ยวลองซูมไกลๆดูดิผมหาอะไรซูมไกลๆก่อน โอเคเดี๋ยวผมให้ดูอะไรอันนี้คือเลนส์ ultra wide นะ คุณดูตรงนี้ข้างหลังตากล้องผมมาอีก step หนึ่งอะตรงเนี้ยมันจะมีกล่อง iPhone อยู่หลายๆกล่องเห็นปะนี่นะรูปนี้นะแล้วเดี๋ยวผมซูม crop เข้าไปเล็กๆตรงนี้นะ ย้ำอีกทีหนึ่งย้ำให้คุณได้รู้สึกตลอดเลยว่ามันคือมือถือเล่นเกมแล้วคุณดูสิ่งที่มันทำได้ดิอะอันนี้เลนส์ ultra wide อันนี้เลนส์ซูม 100x วิดีโอ 4K 60 4K 60 ทุกเลนส์บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วคุณ 4K 60 ทุกเลนส์บ้าไปแล้วโอ้โห อันนี้คือ 4K 60 จาก Ultra Wide เลนส์หลัก 4K 60 tele ที่สามารถถ่าย macro ได้และถ่ายไกลๆได้โอ้โหแม่งขออนุญาตที่ใช้คำหยาบนะครับแต่ว่าไม่เคยเจอมือถือ gaming ที่กล้องดีขนาดนี้มาก่อนนี่แบบยอมรับเลยครับว่าแบบสุดจริงว่ะผมไม่รู้จะอึ้งอะไรก่อนเลยดีแบบตอนนี้แม่ง ประดังกันมากันหมดแล้วให้ดูเลนส์หลักก่อนนี่คือเลนส์หลัก50 ล้าน 4K 60
อันนี้ 4K 60 จากเลนส์หลักนะครับ คุณดูการเบลอฉากหลังเองแล้วกันนะ
มันพูดไม่ออกอะ
มันเกินเลเวลไปหมดแล้วอะ ต้องทำยังไงดีเนี่ย
ต้องทำยังไงคือพูดกับตัวเองว่ากูจะทำรีวิวยังไงดีเนี่ย
โห
เชี่ย แล้วดูเลนส์ ultra wide ครับเดี๋ยวให้ดูเลนส์ ultra wide
vivo
โอ้โห
โอ้โห นี่คือ 4K 60 จาก Ultra Wide iQOO
คือตกใจไม่ใช่อะไรเว้ย1แล้วมันลื่น2มัน 4K 60 Ultra Wide 3มัน auto focus ใกล้ได้ 1.5 เซนหรือประมาณ2เซนอยู่ประมาณนี้นะแล้วภาพแม่งคมชัดกริบเลยและคุณดูเลนส์ tele ครับเลนส์ tele เนี่ยผมใส่มา2แบบแบบหนึ่งคือ 3x ตั้งต้นจนถึง 10x ของมันนี่ 10x นะแล้วค่อยๆถ่ายกลับ
อันนี้คือเลนส์ tele นะครับ
เสียงแม่งยังดีเลย
มีกันสั่น OIS ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะ
เลนส์หลักเลนส์ซูมมี OIS นะครับคุณ
โอเค
ดูความลื่นดิ
โอเค
คุณดูการเบลอฉากหลังของตัวมันดิแล้วมาลองซูมอีกทีหนึ่งก็คือซูมมือตัวเองนะครับ คุณดู
ถ่าย macro ได้ อันนี้คือถ่าย macro จาก tele อยู่นะ
macro tele อ่ะคุณดู macro จาก tele แม่งดิแล้วพี่จะขายเท่าไหร่เนี่ยทั้ง storage ทั้งแรม ทั้งแบตทั้ง fast charge ทั้งจอทั้งกล้อง คือ 30,000 เนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว ผมว่าต้องแบบ 35 เดานะ คือเริ่มต้นเลยอ่ะใครจะหาว่าแพงไม่รู้แต่ผมเล่นมือถือมาเยอะ ผมว่า 30,000 ขายไม่ได้จริงๆ แล้วคุณดูลูกเล่นดิ ไม่ต่างจาก vivo X Series เลยนะครับโอ้แล้วคุณดูโหมด Pro ถ่ายไฟล์ RAW ได้ เปิด AI Scene Optimize ได้ และเลือกเลนส์ได้ มีโหมด Pro Video ด้วย ความเร็วในการ auto focus ปรับได้ด้วยนะครับ นี่คือโหมด Pro โหมด Pro คือให้คุณได้ทั้งถ่ายรูปและวิดีโอ เลือกได้เลยว่าจะเอาเลนส์ไหนถ่าย เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบ RAW ไหม เลือกได้เลยว่าจะใช้ความเร็วในการ auto focus เท่าไหร่ และติ๊กในฝั่งของวิดีโอปุ๊บ มี Full HD 240 เฟรมให้เลือก 4K มีให้เลือกตั้งแต่ 24 25 30 50 60 8K 24 25 30 เอาตรงๆไหม ผมไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ ซื้อ <laughs> จบ อย่าต่อต้านเข้าร่วมนะครับอ่ะใส่เคสให้ดูนะครับสำหรับตัวสีขาวนิดนึงนะครับนิดนึงนะนี่ใส่เคสก็จะประมาณนี้ สวยนะ คือเคสเขาใส่แล้วมันจะค่อนข้างที่จะ ฟิตแล้วก็ไม่หนาจนเกินไป protect เลนส์กล้องได้ไหมนิดเดียวนิดเดียวนะครับ อย่าพยายามเอาอะไรไปขูดขีดตัวมันแล้วกัน สุดท้ายนี้นะครับมาแกะสีดำกัน ไปสีดำลูก สู้เขาบูบะครับโบบะแบบเร็วๆ iQOO 12 นะครับ มี 2 สีให้เลือกนะ ที่ผมได้มาก็คือสีดำแล้วก็สีขาว สีดำเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Alpha Black ถ้าเราลองสังเกตตรงโลโก้ของ BMW ครับ จะมีสีดำ สีน้ำเงินออกกลมๆนิดนึง แล้วก็สีแดง แล้วก็สีขาวที่เป็นโลโก้ M นะครับ เป็นสีที่เขาแปะอยู่ในมอเตอร์สปอร์ตเขาตลอดเวลานะครับ เป็นโลโก้ของเขาเลยนะ เอามาแค่นี้พอนะกับเคส สีดำเคสเหมือนกัน เฮ้ย สีดำมันเป็นผิวคนละแบบกันว่ะลูกพี่ สีดำเนี่ยนะครับผิวเขาจะเป็นแบบดำด้าน ที่เมืองนอกเขาจะใช้สีดำตรงนี้ว่า track edition ก็คือเขาจะเอามาจาก track เวลาเราไปแข่งในสนามอะสีจะดำๆด้านๆแบบนี้นะครับเรียกว่า track edition แต่ว่าบ้านเราเรียกว่าสีดำ alpha ก็เท่เหมือนกันเฟรมเครื่องครับเป็นสีดำด้วยเท่อ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลยระหว่างสีดำกับสีขาว เพื่อนๆที่ดูทางบ้านคอมเมนต์มาแล้วกันว่าชอบสีไหนมากกว่ากัน ฝั่งซ้ายมือคือสีขาว Legend ซึ่งเป็นไอคอนของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าฝั่งขวามือเนี่ยคือสีดำอัลฟานะครับหรือว่าจะเรียกว่าสี Track Edition ก็ได้ถ้าเป็นเมืองนอก ถ้าลองเป็นสีดำแล้วเนี่ยจะไม่มีโลโก้ BM นะ ชอบสีไหนอะลองคอมเมนต์มาแล้วกัน เฟรมเครื่องครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันอีกอันหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ยเฟรมจะเป็นสีเงิน silver แบบสีแบบโครเมียมโครเมียมหน่อย อีกสีหนึ่งก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันครับแต่เป็นโครเมียมแบบรมดำเรียกโครเมียมรมดำชอบสีไหนก็ลองเลือกมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำรีวิวให้นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณ iQOO ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวในไทย แล้วก็ผมต้องขอบคุณ vivo ด้วยแล้วกัน ที่ให้พวกเราได้ไปเยี่ยมชมโรงงานเขาที่เมืองจีน บอกได้อย่างเดียวคือได้ไปเจอน้องเขาตอนประกอบอยู่แล้วก็ประทับใจมากๆ จนได้มาเล่นเนี่ยยิ่งประทับใจเข้าไปอีก แต่ว่าอุปกรณ์ไอทีหรือว่าสมาร์ทโฟนทุกรุ่นในโลกครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย และผมเองจะพยายามนะครับหาข้อดีข้อเสียให้เพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปรีวิวเต็ม ใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยจะคงมากๆนะครับจะได้ถึง 1 ล้าน sub ไวๆนะ ใกล้แล้วนะครับอีกไม่กี่แสนนะครับให้มันถึงสักทีเถอะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมตั้มลาไปก่อน สวัสดีสวีดัตจุ๊บๆเจอกัน